ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าจังไดลูก
ฮัลโหลพ่ออยู่ไหน
พ่อก็อยู่เฮียนนี่ล่ะอ้าวมีหยังล่ะ
อ๋อไม่หนูโทรหามีเรื่องจะให้ช่วยแป๊บหนึ่ง ออกมาเอาของของไงแล้วเงินมาไม่พอว่าจะขอยืมพ่อก่อน
เอาขาดเท่าไหร่ล่ะ
มันขาดอยู่สามหมื่นแปดไง
ขาดสามหมื่นแปดเตี้ยเดี๋ยวพ่อโอนให้
เดี๋ยวหนูเอาบัญชีให้เพราะว่าเดี๋ยวหนูให้พ่อโอนจ่ายให้เลย
แม่นลูกสาวอีหลีบ่ล่ะ
<laughs> ใช่หนูอยู่ร้านเขาแล้วไงลืมเอาโทรศัพท์โอนตังมา
หนูเกิดวันที่เท่าไหร่ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อ
อีหลาเกิดวันที่เท่าไหร่
อ้าวพ่อจำไม่ได้เหรอ
เอา ยืนยันตัวตนแน่ว่ามันเป็นลูกพ่ออีหลีบ่
เดี๋ยวกลับไปถ่ายรูปให้ดูหนูมาเอาเฟอร์นิเจอร์ไง
แน่ใจติเป็นลูกพ่อนะว่ามันคอลเซ็นเตอร์ติ
ใช่ไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปถ่ายรูปให้ดู
หมายถึงว่ากลับไปแล้วสิโอนรูปให้เบิ่งติ ให้โอนเงินไปตอนนี้บ่
ใช่ใช่
อีกจักน้อยพ่อก็ออกไปโอนให้แล้ว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อโอนให้เดี๋ยวกลับไปหนูก็โอนให้ไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอนให้ได้
<laughs> เดี๋ยวหนูถ่ายรูปไปให้ดูเฟอร์นิเจอร์
รู้ว่าเป็นลูกสาวบ่ซีเรียสเรื่องนั้น
โอเค
แม่นอีหลีเตี่ย
ใช่เดี๋ยวหนูเอาเลขบัญชีให้
แล้วอีหลาเกิดวันที่ไหน
อ้าวโอ้โหพ่อไม่เชื่อหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
ย่านว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์
<laughs> ก็เดี๋ยวกลับบ้านไปถ่ายให้ดู
เดี๋ยวสิออกไปโอนให้สิมาถ่ายรูปจังไหนเนี่ย แม่นลูกพ่ออีหลีบ่นี่
เอาก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเฟอร์นิเจอร์ที่หนูซื้ออ่ะ
บ่แม่นพ่อย่านเป็นคอลเซ็นเตอร์ไหม
ไอ้ก็พ่อไม่เชื่อไงก็เดี๋ยวกลับไปถ่ายให้ดู
พ่ออยากรู้ว่าหนูเกิดวันที่เท่าไหร่ หนูเกิดวันที่เท่าไหร่
เอา พ่อไม่เชื่อขนาดนั้นเลยเหรอ